สวัสดีครับผมต้นโทนี่เดกิจิและด้านซ้ายมือผมคือเบนซ์สายเบิร์นขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sakura We Love Fish คุณเบนซ์
อุ้ย ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาดูปลา
แล้วรายการ Sakura We Love Fish มันคือรายการอะไรครับ
เป็นรายการที่เกี่ยวกับปลาทุกปลา
ท้องโก
ได้
ปลาตีน
ได้
ดีเหรอ
นี้สิ
ดีใช่ไหมครับ
ครับผมพี่ต้นพาผมมาไหนเนี่ยร้อนก็ร้อนพามาไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พามาดูปลาสิ
ปลาที่ไหนมีแต่รถเนี่ย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเขาเรียกอะไรนะตรงซอยราชครู
เออน่าจะใช่
ใช่ไหม เออมันอยู่ตรงไหนไอ้ซอยราชครูนี่มันอยู่ตรงส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่พาผมมาผมก็นั่งหลับไปตลอดทาง
อ้าวสรุปคุณไม่ได้นัดเขาไว้เหรอ
ไม่นัด
แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าหลักๆแล้ววันนี้เรามาตรงส่วนนี้เราจะมาเจาะในเรื่องของอะไร
ก็พี่เขาเห็นพี่บอกว่าพี่เขาทำงานด้วยเลี้ยงปลาไปด้วย
ทำงานนี่คือทำงานประจำประจำนี่คือทำตั้งแต่เช้ายันเย็น
ใช่แล้วก็ ใช่ครับผม
แล้วปลาที่เราจะมาดูกันเนี่ยมันคือปลาอะไรวันนี้
ใครเขาบอกปลาทองนะพี่
ปลาทองเหรอเออแล้ว
ใช่ปลาทองปลาทอง
แล้วอย่างนี้คนที่ทำงานตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นเขาจะมานั่งเลี้ยงได้เหรอปลาทอง
อ่า เนี่ยผมสงสัยตรงเนี้ย
แล้วที่สำคัญเหมือนรู้มาแว่วๆว่าเขาเป็นสายประกวดด้วยนะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจพี่
อ่าเป็นสายประกวดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกมีความที่จะต้องสม่ำเสมอพิถีพิถันในการเลี้ยงตลอดทั้งวัน
ใช่ อ่า
แล้วเขาเลี้ยงยังไง
แล้วเขาไม่เอาเวลาไหนไปดู
นั่นน่ะดีอยาก
แล้วครอบครัวเขาอีกอะ
อยากรู้มากแล้ว
ไปดีกว่าไหมรออะไรล่ะอยู่นี่จะไหม้แล้วดูนี่ดำหมดแล้ว
ไป บ้านเขาอยู่ไหน บ้านเขาอยู่ไหน
ผมเดินเดินฝั่งนู้นเดี๋ยว
เดินไปดูแล้วกัน
เรียกตามทุกบ้านเดี๋ยวเขาชื่อพี่นะ
ก๊อฟ
มาเดี๋ยวผมเรียกเองพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ครับ
อยู่ไหมพี่
เฮ้ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ได้ยินเสียงแว่วแล้ว
หาใครครับ
ใช่ป่ะ อ้าวสวัสดี
สวัสดีพี่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเข้าด้านใน
ครับผม เดี๋ยวเข้าข้างใน ไม่ไหวแล้วพี่เกียมแล้ว
เดี๋ยวเรามายืนคุยกันตรงร่มๆนี้ดีกว่า
สวัสดิ์จะชัดเลย
อืมเพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่ไหวนะ
โอ้ยเกือบไหมอ่า
ร้อน ก่อนอื่นเลยนี่นะครับนี่คือคุณก๊อฟเดี๋ยวเราให้คุณก๊อฟแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าชื่อเสียงเรียงนามทำงานอะไรเขาเป็นใครอยู่กับใครเมียกี่คนลูกเท่าไหร่
อ่า มีกี่บ้าน
บ้านเดียว
บ้านเดียว
แต่ว่าอยู่รวมกันหมด
อ๋ออยู่กันหมดเมื่อกี้
อ่า งั้นเชิญคุณก๊อฟเลยครับ
เจอเลยครับพี่
ครับสวัสดีครับชื่อกอล์ฟนะครับผมก็ผ่อนยุทธพานิชอำนวยครับ
อ่า
ปัจจุบันก็เป็นพนักงานการตลาดของบริษัทอ่าชื่อรังสิตพอสเปอร์เอสเตท
อ๋อ
ทำเกี่ยวกับเป็นโรงงานให้เช่าอะไรเงี้ยครับก็เป็นลูกค้าญี่ปุ่นลูกค้าต่างชาติอะไรเงี้ยบางทีเขามาจัดตั้งโรงงาน
มาเช่า
อ๋อนะครับงั้นเท่ากับว่าคุณก๊อฟเนี่ยจะต้องทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นเข้างานกี่โมงครับคุณก๊อฟ
ก็มาเช่าโรงงานครับ เข้าแปดโมงแต่ไปไม่เคยทันครับ
ไม่เคยทันนะครับ
ไม่เคยทัน
ลักษณะนี้แสดงว่าต้องเป็นผู้บริหาร
ผมว่า
ใช่ไหมเข้าเมื่อไหร่ก็ได้
ต้นต้นอ่ะต้นต้น
ใกล้ใกล้โดนไล่ออกแล้ว
อ๋อ
ไล่คนอื่นไล่คนอื่นออก
เข้ามา เข้าเมื่อไหร่ก็ได้ออกเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
อ่าใช่
ครับ
เราเลิกงานถึงบ้านเนี่ยโดยประมาณกี่โมงครับ
กี่โมงครับพี่
ก็ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้
โอ
อ่า
ครั้บ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในเขาเรียกในในเป้าหมายที่เราต้องการที่อยากจะรู้จากคุณก๊อฟเลยว่าเนี่ยคุณก๊อฟเลี้ยงปลาแล้วเรารู้จากคุณก๊อฟมาโดยสังเขปแล้วว่าคุณก๊อฟเลี้ยงปลาเนี่ยรันชูซึ่งมันเป็นปลาที่จะต้องมีการดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมแล้วที่สำคัญคุณก๊อฟเองเป็นสายประกวดด้วย
ใช่ ใช่ เอาใจใส่ ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในช่วงต่อไปนะครับว่าคุณก๊อฟเอาเวลาตรงไหน
ไปเลี้ยงปลา
อ่ามาเลี้ยงปลาเอาเวลาตรงไหนไปเข้าตู้ไม่ใช่ เอาเวลาตรงไหนอ่า
ตู้ปลาตู้ปลา
อันนั้นก็ต้องแมบไปนะ
เอา อ๋อ เราพยายามดึงกลับแต่เขาก็พยายามกลับไปนะฮะ
เขารู้ไงเขารู้
อ่าก็เดี๋ยวเราจะลง detail กันมาเจาะรายละเอียดกับคุณก๊อฟกันนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวหลังจากที่เราเดินเข้าไปดูปลาด้านในกันเราก็จะมีการพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อมูลนะฮะเบื้องต้นทั้งในเชิงลึกเชิงต้นและทุกๆเรื่องที่เราสามารถนำเสนอให้คุณผู้ชมกันได้ในวันนี้
อ่า ใช่ สนุกแน่วันนี้ครับผม
โอเค
เรายืนสองคนที่เราดูหมองๆเขาหน้าตา
มอง เฮ้ยก๊อฟก็หล่ออยู่แล้ว
จะฟิตไปวะพี่
เอ้ยนิดนึงนิดนึง
นี่ผมข้าแมวอยู่เนี่ย
นิดนึงนี่
นี่ก็ปล่อยลงมาเรียบร้อยเลย
เฮ้ยฟิตแต่ว่าผมไม่มีหน้าท้องนะ
โอเคอ่ะ
นี่ไม่มีก็ได้
แตว
ไม่เอา
ครับพี่เดี๋ยวผมพาไปดูปลาที่เลี้ยงอยู่
อ่าโอเคนำนำเลยพี่หุ้ยฝาจี้
ครับผม เหมือนปลาเลไม่สวย
อันนี้ก็เป็น
นี่ปลาอะไรพี่
ไอ้นี่เป็น powder blue เนี่ย
เฮ้ยพี่ทางนี้
อ้าวขอโทษทีครับขอโทษที
พี่พี่
อันนั้นเลี้ยงเล่นๆอันนี้เลี้ยงจริงจัง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผมก็นึกว่าปลาทองสายพันธุ์ใหม่
อันนั้นปลาทะเลครับ
อ๋อ
ก็พวกนี้เป็นรันชูนะครับเป็นเป็นปลาที่ที่เลี้ยงเหมือนเอาไว้ดู
พี่อยู่ตรงกลางพี่
top view นะครับจะต่างจากพวกสิงห์ญี่ปุ่นบ้านเราก็คือส่วนมากจะเลี้ยงในบ่อแล้วก็วิธีการประกวดก็จะดูจากด้านบนเป็นหลัก
อ๋อ
ครับแต่จริงๆแล้วสายพันธุ์ของมันเนี่ยก็ ถือว่าใกล้เคียงกับสิงห์ญี่ปุ่นบ้านเราแหละแต่ว่าการพัฒนาแตกต่างกันคือรันชูเนี่ยเขาจะเน้นพัฒนาด้านบนให้ดูบึกบึนแข็งแรงเหมือนซูโม่แล้วก็หางมันจะออกกลางๆว่ายน้ำจะนิ่งๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิงห์ญี่ปุ่นบ้านเราคือพัฒนาให้เน้นตู้ดูในตู้แล้วสวยเป็น side view หลัง curve สวยอะไรเงี้ยซึ่งก็แตกต่างกันในด้านการพัฒนาแต่ว่าต้นตำรับเลยหรือว่าต้นสายเลยอ่ะมันก็คือปลาตัวเดียวกัน
หลักๆเนี่ยคือในส่วนของรันชูเนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่เรื่องอะไรเป็นหลัก
ครับ รันชูหลักๆคือ balance ความสมดุลคือเขาจะเปรียบเทียบเลยว่ารันชูเหมือนซูโม่เพราะฉะนั้นมันต้องบึกบึนแข็งแรงการว่ายน้ำคือมันต้องว่ายแบบไม่ส่ายไม่เชิดไม่อะไรเงี้ยการว่ายมันต้องว่าย
การว่ายน้ำ
smooth ราบเรียบไปแล้วดูแข็งแรงแล้วก็ความหนาของลำตัวครับหางต้อง
อื ม
balance เท่ากันใกล้เคียงกันแล้วก็
ความหนานี่คือช่วงไหนครับ
คือ ความหนาคือเนี่ยครับความหนาของลำตัวถ้าเราสังเกตนี่คือรันชูหนาอย่างนี้ถ้าสิงห์ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้อีกทรงหนึ่ง
อ๋อ
อ่าทางด้านนั้นจะเป็นสิงห์ญี่ปุ่น
อันนี้ผมก็มีเลี้ยงไว้เล่นๆเหมือนกันก็คือจะเป็นหลังมันจะบางกว่าแล้วก็แต่ว่า curve หลังว่าความโค้งของหลังมันจะสวยกว่า
คือเขาเน้นดู side view อ่ะเน้นดูในตู้
อ่านี่ดูในตู้สวย
อ๋อ
อ่า
อันนี้ดูบนในบ่อสวย
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่รันชูตกเกตนะไม่ใช่
อ่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออันนี้คือ
นะ อันนั้นคือ Lion Head
อันนี้สิ่ง
อ่าพวกนี้
อ่าสิงห์
ญี่ปุ่น
ก็สิงห์ญี่ปุ่นก็มีแบ่งอีกมี
ญี่ปุ่น
Lion Head กับ Buffalo Head อีก
อ่า
อืมสิงห์
ก็คือเทคนิคที่เขาทำหน้าให้มันต่างกัน
ทำหน้าให้มันฟ
อ่าหน้าเขี้ยูวแบบเขี้ยวมังกรหรือว่าเป็นเขี้ยวแบบฟูมันก็จะมีเป็นแยกอีกย่อยครับผม
อ่าสิงห์จีนอะไรอย่างงี้
อืม
พี่รู้ว่าสิงห์ญี่ปุ่นกับรันจูมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันยังไง
อ่ะเพราะเวลาเขียนเนี่ยแตกต่างกัน
โอเค
ดูง่ายๆอ่ะดู
ไม่หาพาสร้างสรรค์นะครับคุณเบนซ์
นี่ ดูง่ายๆไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะ
คุณเบนซ์ burn ปลาให้ผมดูหน่อยดิ
ครับ
เบิร์นไม่ใช่ burn ไม่ได้
ไม่ได้นะอ้าวแล้วตกลงเบนซ์สาย
ไม่ได้
burn มันมาจากไหน
burn รถ
burn รถอ๋อ burn ยางอะไรอย่างงี้อ๋อ
burn ยาง ง่ายแต่ลิ้นช่วงนี้หมอห้ามกินเค็ม
เฮ้ยเขาบอกว่าคุณสามารถ burn ยางที่เกียร์ห้าได้เหรอ
โอ้โหโอ้โห ลากนู่น
ถึงไหนครับ
ลากยาวอ่ะ
ลากเลยฮะ
ลากยาวเลย นี่กันแหละชมดูปลากันต่อดีกว่าพี่
ครับก็หลักๆแล้วส่วนมากเนี่ยปลาที่นิยมเลี้ยงในบ้านเราก็มีแค่สองประเภทก็คือรันชูที่เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ่า
อ่าราชูไทยญี่ปุ่น
ครับกับรันชูที่เพาะในบ้านเราเขาก็เรียกว่าลูกร้อย
ลูกร้อย
ครับก็คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยลูกร้อยคือเหมือนกับพ่อแม่ปลานอกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเรียกเหมารวมหมดก็คือไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็ตามที่เกิดในบ้านเราเนี่ยที่เป็นรันชูก็เรียกว่าลูกร้อยหมดเพื่อแบ่งแยกว่าเป็นปลานำเข้าหรือปลาลูกร้อยแค่นั้น
เป็นลูกร้อย อ๋อ
อืมคล้ายๆปลา
อ๋อ
ก็คล้ายๆปลาคาร์ฟเนาะคล้ายๆกัน
คาร์ฟเนี่ยอ่าคล้ายๆปลาคาร์ฟแต่ปลาคาร์ฟมันจะมีการเรียกลูกที่เกิดในเมืองไทยอยู่สองแบบ
ครับ
แบบไหน
คือปลาไทยกับลูกนอก
นอกอ่า
อ่าเรียกปลาไทยกับลูกนอก
ลูกนอกลูกนอกสมรส
อ่าถ้าอัปเกรดหน่อยก็เรียกให้มันเป็นลูกนอกซะจะได้ดูแบบเหมือนพ่อแม่มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อพ่อแม่
ต้นสายมันก็ญี่ปุ่นหมดอะนะพี่นะเพียงแต่ว่ากี่เจนที่มาเกิดในไทยอะไร
ใช่ ประมาณนั้น ใช่แล้วอย่างปลาตัวนี้เป็นนำเข้าหรือว่าลูกร้อยที่เกิด
ตัวนี้เป็นเป็นลูกร้อยเป็นปลาที่เพาะในไทยครับแต่ว่าตัวนี้ก็ติดรางวัลมาหลายงานละ
อ๋อแล้วทำไมตอนนี้ให้เขาอยู่ตัวเดียวครับ
ครับ คือยังหาเนื้อคู่ให้เขาไม่ได้
อันนี้อายุอายุเท่าไหร่
อ๋อนี่คือตัวเมีย
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
อ๋อตัวผู้
เดี๋ยวผมตักให้ดูในกระมังดีกว่า
อืม
คือส่วนมากเวลาไปประกวดปลาเนี่ยก็ต้องใช้เป็นกระมังสีขาวแต่ว่าไซส์มันจะใหญ่หน่อยนะครับ
โอ้บ้านพี่ต้นก็มีเหมือนกันนะกระมังไม่ได้เก็บไว้ดูปลานะพี่
ไม่ไม่
เอาไว้ทำอะไรครับอ๋อ
กลับไปซักผ้า
ไม่
เมียสั่งซักผ้า
ให้เมียให้เมีย
ที่บ้านเป็นจากุซซี่
อ๋ออยากไปซี่ด้วยเออดู
ใช่
ซักในจากุซี่เลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากก็จะต้องดูชัดๆในกระมังขาว
แล้ว สมมติว่าดูตัวผู้ตัวเมียดูยังไง
ก็เหมือนปลาทองทั่วไปอะครับก็ดูที่ที่ตัวเม็ดตรงครีบเนี่ย
เมนโบน
อ๋อเหมือนปลาคาร์ฟนะพี่
อ่าเหมือนปลาคาร์ฟเหมือนกันหมดครับจริงๆ
ใช่
อ๋อ
สายพันธุ์ของปลา
เพียงแต่ว่าปลาทองมันจะดูง่ายกว่า
อ่า
อืม
อ่ามันจะเป็นตุ่มขาวๆขึ้นมาให้เห็นชัดเจน
ครับ อย่างตัวนี้ก็ชัดว่าเป็นตัวผู้เนี่ยครับมีเม็ดขาว
อ่า นี่ถ้าดูแบบไม่รู้กันมาก่อนนี่คิดว่าเป็นตัวเมียนะ
อ๋อ
อ้วนใช่ไหมพี่
ใช่ดูทรงแบบเหมือนตัวเมียเลยอะ
คือเราพยายามเลี้ยงให้มันหนาครับกว้างออกเพราะถ้าถ้าไปเน้นการประกวดแล้วก็คืออัดเข้าไป
แล้วปลาทองนี่ต้องเลี้ยงหรือว่ากลางแดดนะพี่จำเป็นต้องโดนแดดเยอะไหม
ตัว
จริงๆแล้วแดดก็มีส่วนช่วยเรื่องสีสันมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดนด้วยก็ดีก็มีคนบางคนเลี้ยงในร่มอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องสีมัน
เหมือนปลาคาร์ฟ
drop
ตัวนี้ล่าสุดได้รางวัลอะไรมาครับ
ตัวนี้ล่าสุดที่ที่สามตอนรุ่น junior
อ๋อจูเนียร์
ครับ ครับแล้วก็ไม่ได้ส่ง
ไอ้คุณก๊อฟครับทีเนี้ยมันมีคำถามที่ผมคิดว่าทางบ้านเนี่ยคงอยากจะทราบกันทุกๆคนว่าคุณก๊อฟทำงานเต็มเวลาเนี่ยแล้วคุณก๊อฟเอาเวลาที่ไหนมาดูแลปลานะฮะในช่วงของการเปลี่ยนน้ำเอยหรือว่าการให้อาหาร
ใช่ มาดูปลา เยอะแยะเลย
จริงๆแล้วปลารันชูเนี่ยถ้าเราเข้าใจมันก็คือใช้เวลาไม่เยอะต่อวัน
อ่า
ครับเวลาที่หนีไปหาเด็กยังยากกว่านะ
เอ้ย
เออจริง
ใช่จริง
มันต้องใช้
ใช่
น้อง
เวลามากกว่า
เออ
คนเรานะถ้าลึกๆไม่ได้ทำ
คือ
ไม่ได้คิดไม่ได้พูด
แบบนี้จะไม่พูดใช่
ต้องมีบ้าง
ไม่ผมเห็น
คอน
อะไรส่วนลึก
พี่เป็นไอดอลกันเลย
เฮ้ ย
คือผมผมมาอยู่นี่ทำไมเนี่ยท่านผู้ชมผมอยู่นี่ทำไมผมเป็นคนดี
ก็หลักๆแล้วเนี่ยรันชูผมจะเน้นโยกน้ำทุก สามสี่ วันก็ใช้เวลาต่อวันแค่สักสิบห้านาทีช่วงเย็นอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยก็ก็สบายเพราะว่ายังไม่มีลูกอะครับก็เลี้ยงง่ายแต่พอมีลูกแล้วเนี่ยก็ลำบากมากขึ้นที่จะโฟกัสมันแต่ว่า
อ๋อ ครับ อื
เดี๋ยวนี้มันก็มีอุปกรณ์เครื่องให้อาหารอัตโนมัติอย่างเงี้ยมันก็ให้แทนเราทั้งวันนะครับเราตั้งเวลาไว้
ม อ๋อ
เนี่ย
เซตไว้อ่ะครับ
ที่เห็นที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะครับเป็น auto
ครับ ก็ถ้าวันที่ที่เราไม่อยู่เราก็ใส่อาหารเข้าไปให้มันแล้วก็เซตไว้ว่าวันหนึ่งจะให้กี่มื้อกี่รอบซึ่งจริงๆแล้วปลาทองเนี่ยมันเป็นปลาที่รู้สึกมันจะไม่มีกระเพาะอาหาร
feeding อืม ครับ
มันจะมีแต่ลำไส้ก็คือมันจะย่อยยากย่อยไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้น
ลำไส้
อืม
เนี่ยการให้อาหารควรจะให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆให้มันกินเรื่อยๆถ้าจะขุนมันนะครับเพราะถ้าให้เยอะเนี่ยมันจะจุกแล้วก็ลอยก็มีตัวอย่างให้เห็นเนี่ยอย่างในบ่อเนี่ยพวกที่กินเยอะๆแล้วถุงลมมีปัญหาครับ
ให้ที มีตีลังกาอยู่ตัว อืม
ก็จะแบบมีการอาหารแบบมีประมาณว่าลอยหรือว่าทรงตัวไม่ดีเลย
เดี๋ยวนะครับคุณก๊อฟถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าตรงนี้อาหารเม็ดเป็นหลัก
ถ้าวันที่ไม่อยู่นะครับหรือว่าช่วงที่ไม่ได้อยู่บ้านก็เป็นอาหารเม็ดเป็นหลักจริงๆแล้วอาหารสดเนี่ยก็ดีในเรื่องของพัฒนาการเรื่องของโปรตีน
อ๋อ
อ่า
แต่ว่ามันก็มีเรื่องของคุณคุณภาพน้ำมันจะคุณภาพ
อ่า
แล้วก็อาหารสดเท่าที่ผมทดลองมาเนี่ยมันจำเป็นเฉพาะกับปลาเล็กๆแต่ถ้าเป็นปลาใหญ่แล้วเนี่ยให้อาหารเม็ดเป็นหลักแล้วก็ให้อาหารสดเสริมก็พอ
อืม อ๋อปลาเล็ก ครับคือต้องบอกว่าในส่วนของอาหารเม็ดเนี่ยมันก็มีเขาเรียกกัน balance สัดส่วนคุณค่าทางโภชนาการมามันก็จะมีในยี่ห้อที่เราเลือกใช้มัน
อ่า balance สัดส่วน ใช่
อือฮึ
ก็จะมีหลายตัวหลายรุ่นหลายประเภทให้เราใช้กัน
ใช่ครับใช่ครับ
ในท้องตลาดเยอะแยะหลาย
ซึ่งอาหารเม็ดสมัยนี้
ใช่
ยี่ห้อ
ผมว่าเขาวิจัยมาดีแล้วแหละว่ามันสามารถให้เป็นหลักได้เลยแหละ
ใช่
ใช
ค่รับแล้วก็ทุกวันนี้ถ้าแบบเน้นการประกวดก็ดูเป็นตัวตัวไปว่าตัวนี้ต้องเร่งอะไรเร่งโตเร่งให้อ้วนหน่อย
อื ม เราก็จะทำการแบ่งแยกประเภทเอาไว้อ่าช่วงนี้ทำหน้าทำหุ่นทำสีทำ
อ่า ใช่ ใช่ก็อย่างถ้าพวกเลี้ยงโฟกัสเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยก็คือ
อ่าเหมือนร้านเสริมสวยอ่ะ
อ่า
ก็คือต้องแยกประเภทอาหารให้
มันเหมือนร้านเสริมสวยยังไงครับคุณเบนซ์
อ่าก็เนี่ยเสริมหน้าเส ที่พี่บอกเสริมหน้าเสริมตัวเสริมอะไร
อ๋อ
เสริมหน้าบ้าน ร้านเสริมสวยด้วยครับ
อ้าวแต่งหน้าไงเสริมหน้าแต่ง
อ่ะแต่งหน้าก็คือแต่งหน้าสิครับ
เอา
ใจเย็น
ไม่ต้องดูปลาแล้วก็เนี่ยเราเนี่ย
ก็บางตัวก็ต้องทำสีทำสีเราก็ให้อาหารประเภทที่มีเร่งสีครับก็เป็น
อ่า
อ๋อ
พวก
เหมือนปลาคาร์ฟแบบนี้นะ
สาหร่ายสไปรูลิน่าหรือว่าเป็น astaxanthin ที่นิยมใช้กันอยู่ได้
อืมก็เป็นอาหารทั่วๆไปที่เราเข้าใจกันอยู่นะ
ใช่ใช่ถ้าเน้นเรื่องวุ้นเรื่องอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นโปรตีนกับเดี๋ยวนี้เขารู้สึกจะเป็นพวกเจลาตินหรืออะไรเงี้ยที่เพิ่มขึ้นมานะ
อ๋อครับผมครับ
ก็คิดว่าน่าจะได้ผลแต่ว่าดีที่สุดก็คือพวกอาหารสดประเภทหนอนแดงพวกอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาก็ให้เสริม
อืม
แต่ทีเนี้ยผมอยากรู้ว่าที่เนี่ยมันมีตัวไหนที่มันที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สวยที่สุดที่บ้านนี่เนี่ย
เอ่อช่วงนี้ต้องบอกว่าขายรับประทานไปเกือบหมดแล้ว
อ๋อขอดอขอดอ
แล้วก็ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยคือเฉพาะพันธุ์ช่วงนี้มีเวลาตอนนี้มีลูกสองคนกลับมาบ้านก็คือมีเวลาแค่วันละสักสิบ
อ๋อ
อ๋อเออใช่ผมเห็นใน
นาทีสิบห้านาทีอ่ะ
Facebook คุณก๊อฟรู้สึกจะมีคนโตคนนึงเนอะ
ครับ อ่าครับแล้วก็ตอนนี้อีกคนเล็กก็
เมื่อกี้
เห็นคนเล็กน่ารักจัง
เจ็ดเจ็ดเดือนละ
เข้ามาเห็นคนเล็กก็เอ๊ะตกใจ
อ่า
แต่ว่าก็มีตัวที่เพิ่งนำนำเข้ามาใหม่ครับจากญี่ปุ่นเพิ่งซื้อเข้ามาครับ
อ่า ตัวไหน
ครับ
ครับอยู่ข้างๆบ้านเดี๋ยว
ขอชมหน่อย โอเคครับพี่นำเลย
ไปดูครับเชิญทางนี้เลยพี่ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
อุ้ย
อ่า
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นของ breeder อะไรครับคุณก๊อฟ
อ่าชื่อสายซูชิมะครับผม
ซูชิมะ
ครับ
เหมือนซูชิเลย
ซูชิมะ
คล้ายๆคล้ายๆทรงก็คล้ายๆนะ
ซูชิโดรากุอะไรอย่างนี้
คนนี้เขาก็มาตัดสินงานประกวดบ้านเราเมื่อปีที่แล้วอยู่
แล้วงานเดือนธันวานี่มาไหมครับ
ธันวานี้อาจจะมาทางทีมงานเขาเชิญกันอยู่ครับ
โอ้โหเท่าที่พูดมานี่ดูลักษณะนี่คือคุณก๊อฟนี่คือสายลึกจริงๆเลยแล้วลึกขนาดนี้คุณก๊อฟไปเอาเวลาตรงไหนมาดูแลนะทำงานก็ทำงานด้วย
ใช่ ใช่กลับดึกด้วย
ก็จริงๆแล้วผมว่ายิ่งเราเข้าใจมันมากขึ้นมันยิ่งใช้เวลาน้อยลงเหมือนเวลาพี่ศึกษาอะไรมาเยอะแล้วพี่ก็รู้ว่าเออแบบดูอย่างเงี้ยอ่ะมันสวยละมันไม่ป่วยละการให้อาหารเนี่ยใช้ออโต้ได้นะ
อ่าคือเราเข้า
เราไม่เราไม่ต้องไปนั่งหยอดให้มันทั้งวันด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
เราเข้าใจความเป็น
ก็ใช้เครื่องทุ่นแรง
ธรรมชาติของปลา
อ่ะอย่างพี่เข้าใจปลาคาร์ฟพี่ก็วันพี่ก็ไปสาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ดูแลมันมากมันสวยด้วยตัวของมันเอง
อ่าอะไรประมาณนั้น เราก็ตั้งเครื่องให้อาหารดีดอย่างเดียว
คือ ง่ายๆหลักๆก็คือคุณภาพน้ำดีแล้วก็อาหารดีแค่นั้นเองครับแล้วก็ถ้าป่วยคือรักษาเร็วรักษาไวคือปลาเนี่ยมันมีป่วยได้ทุกตัวเหมือนคนนะครับคือเป็นไข้เป็นหวัดอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราเห็นเร็วเราเช็คทุกเช้าเย็นปั๊บเห็นอาการใส่ยาอะไรเงี้ยใส่ยาที่ถูกมันก็จบแล้วก็รักษาได้อะไรเงี้ย
อืม นี่คือปัจจัยหลัก อืม คือทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องบอกว่าอย่างนี้คือเราต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราต้องรู้จักเป็นคนหัดสังเกตอ่าแล้วก็ต้องเอาตัวเราเข้าไปเข้าใจธรรมชาติในความเป็นปลาคำว่ารันชูอ่ะนะใช่ไหมว่า
ครับ ใช่
อะไรคือสิ่งที่ดีกับเขาคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการใช่ไหม
ใช่พี่คืออย่างสมมุติว่าถ้าเป็นสิบปีที่แล้วผมปลาผมป่วยผมรักษาไม่ถูกผมก็ต้องไปนั่งเฝ้ามันทั้งวันทั้งคืนบางทีมานั่งดูเปลี่ยนยาเปลี่ยนน้ำแบบทำแล้วทำอีกอะไรเงี้ยจนมันหายอะไรเงี้ยแต่พอเรารู้แล้วว่าอ่ะอย่างนี้ป่วยใส่ยาเท่านี้ปิดบ่อไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยสองสามวันบางทีก็เปิดเช็คแค่วันละครั้งว่ายังหายใจนะอะไรเงี้ยก็โอเคละแค่นั้นเราก็โอเคละหรืออย่างเรื่องอาหารเนี่ยก็เราเข้าใจมาแล้วว่ามันกินยังไงปริมาณประมาณเท่านี้ต่อตัวนี้อะไรเงี้ยเราตอนแรกๆต้องสังเกตก่อนเพราะว่าปลาแต่ละตัวมันก็มีปลาอ้วนปลาผอมปลากินเก่งปลากินไม่เก่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม อ่า ครับใช่ใช่
ก็ปรับไปก็ใช้เวลาน้อยลง
ที่นี่ก็จะเน้นให้อาหารเม็ดเป็นอาหารจม
จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอาหารจมเพราะว่ารันชูจะชอบให้จมมากกว่าถ้าสมมติกินอาหารลอยเนี่ยมันจะเหมือนกับมันว่ายขึ้นมาอย่างนี้ตลอด
อ๋อ
แล้วมันจะเสียสมดุลไปครับแต่ว่าก็มีให้ลอยเสริมบ้างเพราะว่าอาหารบางตัวที่เป็นพวกย่อยง่ายๆอย่าง wheat germ อย่างอะไรเงี้ยก็จะเป็นอาหารประเภทลอยก็มีให้บ้าง
อ่าครับ อืมก็ ก็มันก็เป็นในเรื่องอีกส่วนหนึ่งของวิธีการเลือกใช้อาหาร
อ่า ใช่
ใช่
เออ
แล้วอย่างถ้าเสาร์อาทิตย์เรามีเวลามากหน่อยก็ดูแลมันมากขึ้นหรือว่าเปลี่ยนน้ำเตรียมไว้สำหรับช่วงอาทิตย์ที่เราวันจันทร์ถึงศุกร์เราไม่ว่าง
อ๋อ
อ๋อคือที่อยู่เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
อ๋อ
บางเสาร์ก็ต้องทำงานครับก็โดดงานมาทำ
อ๋อคือโดดโดดงานเนี่ย
อืม
<laughs> โดดงานมาเลี้ยงรันชู
นี่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะเราดูในเรื่องเวลาของคุณก๊อฟเนี่ยแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ต้องอยู่กับงานแล้วจะมีอยู่ประมาณแค่
กับงาน ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่อยู่กับปลาตรงเนี้ย
อืม
ครับ
ไอ้นี่ใช่ไหมฮะคือที่เราพูดถึงเตรียมน้ำไว้เตรียมปลาโยกไป
อ๋อ ครับคือ
เราเออไม่ใช่แบบนี้อะโยกโยก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โยกอันนั้นโยกหน้าโยกหลังแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยปลาเนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดเย็นเพราะฉะนั้นเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยก๊อกที่
อ๋อ อืม
ครับ
เป็นกรองอะครับถึงถึงแม้จะกรองคลอรีนแล้วแต่ว่าอุณหภูมิมันต่างในบ่อ
อ่า ต่างกัน
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีบ่อเหลือไว้เราสามารถถ่ายไปได้จะดีกว่าคือเหมือนยกตัวปลาเนี่ยไปไว้บ่อใหม่นี่ก็ถึงกำลังกระโยกพอดีก็เดี๋ยวจับไปให้ดูก็ได้
ครับ อ๋ออุณหภูมิเท่ากันพอดี
แล้วแบบว่าเปลี่ยนน้ำนี่อาทิตย์ละกี่ครั้ง
อยู่ที่จำนวนปลาครับแล้วก็อยู่ที่อาหารที่เราให้ด้วยว่าเราให้ประเภทไหนอะ
อ๋อ
เร็วสุดครับที่เคยเปลี่ยนมาเปลี่ยนทุกวันเลย
เปลี่ยนทุกวัน ตัวที่ถ้าตัวที่โฟกัสแบบอยากให้มันโตไวๆหรือว่าอยากให้มันเร่งอะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยนทุกวัน
อื ม นานที่สุดครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
อ๋อสองสามอาทิตย์เลย
ครับปลาที่แบบไม่ค่อยดูแลอะไรเงี้ยให้น้อยๆเขาก็อยู่ได้ในระบบถ้ามันสมดุลอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะฮะนอกจากที่คุณก๊อฟเลี้ยงเนี่ยเพื่อความสวยงามเลี้ยงเพื่อประกวดแล้วเนี่ยคุณก๊อฟยังทำเป็นธุรกิจด้วยถูกไหม
อ่า
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเริ่มจากเสียเงิน <laughs> เราก็ซื้อซื้อซื้อพอซื้อแล้วเสร็จแล้วเราไม่ชอบบางตัวอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน
อ่า ครับ
ก็ขายออกไป
อ๋อ
บางทีก็ขายขาดทุนขายแบบเอาเงินมาหมุนอยากซื้อตัวใหม่อะไรเงี้ยเหมือนพี่อยากเปลี่ยนกิ๊กใหม่ใช่ไหมก็ต้องทิ้งกิ๊กเก่า
ครับ
อืมโดนแล้วโดนแล้วพี่โดนแล้วโดนแล้ว
ก็เริ่มจากอย่างนั้นแล้วแล้วเราก็เริ่มดูปลาให้มันลึกขึ้นเวลาซื้อถ้าเราซื้อได้หุ้นนะพี่ผมมองอย่าง
อ่า
ครับอ่า
เงี้ยนะคือถ้าถ้าเราซื้อได้ถูกจังหวะซื้อได้ดีพอเราเราปล่อยก็มีกำไร
มูลค่ามันก็ขึ้น
อ่าหรือว่าบางชุดก็อาจจะเพาะเองบ้างหรือว่าไปซื้อของที่เพื่อนเขาอ่าเพาะมาอะไรเงี้ยเราก็เอามาขุนขึ้นมาก็ขายได้ก็พอมีตลาด
อืม
แล้วพี่เอ่อเลี้ยงปลาเอ่อผู้รันชูนี่มันนานยัง
รันชูนี่ประมาณสิบสองปีได้ละครับ
สิบสองปี
ครับ
สิบสองปีนี่นั่นหมายถึงว่าเลี้ยงไปด้วยทำงานไปด้วยตลอดตั้งแต่สิบสอง
ควบคู่กันไปนะพี่
ครับ
ปีเลย
ครับ
ปลารันชูนี่มันวิธีการเลี้ยงมันแตกต่างกับปลาชนิดอื่นไหมพี่
คือผมว่าทุกชนิดนะครับมันก็มี point ของมันอะ
อ่า
ความแตกต่างมันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเราปรับใช้กับชีวิตประจำผมว่ามันได้หมดอย่างปลาทะเลข้างหน้าก็เหมือนกันผมก็เลี้ยงมาสิบเก้าปีแล้วนะตั้งแต่เป็นวันปีสองพันนะครับ
อืม
อื
ก็เลี้ยงบ้างเลี้ยงเลิกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้รู้ลึกรู้จริงอะไรขนาดรันชูนะแต่ว่าก็เลี้ยงสนุกสนุกแล้วก็มีเวลาก็ค่อยเปลี่ยนน้ำอยากได้ใหม่ก็ไปหาซื้อมาเลี้ยงอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้คือมันปรับเข้ากับกิจวัตรประจำวันเราได้หมดเพียงแต่ว่าบางคนไปยุ่งกับมันมากไปอย่างรันชูเนี่ยบางคนไปยุ่งกับมันทั้งวันไปนั่งจับมันตกแต่งดัดหางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อ่าอ่า
ซึ่งจริงๆแล้วหลักการมันควรจะเราควรจะซื้อปลาที่ดีแล้วก็ทำคุณภาพน้ำดีอาหารดีให้มันเติบโตไปตามวัยของมัน
ครับ คือพูดง่ายๆไป
คืออย่าซื้อมาแก้
อ่าเราไปยุ่งกับมันมากคือมันก็ไปสร้างภาวะความเครียดให้กับปลาเกิดขึ้น
ใช่แล้วบางตัวป่วยง่ายแล้วก็เสียไปเลยก็มียิ่งทำยิ่งเสียอะไรเงี้ย
อืม ผมเคยได้ยินมาบ้างพอสมควรเลยนะจับปลาขึ้นมาดัดหางให้ดังแบบอึดอึดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหยุด
แต่ถามว่ามีไหมมีนะพี่คืออย่างญี่ปุ่นเองเขาก็ทำแต่ว่าแต่ว่าเราทำน้อยหรือว่าทำเฉพาะตัวที่เราคิดว่ามันไปต่อได้ก็เหมือนปลาคาร์ฟอะผมก็เห็นในวงการก็มีแก้นิดๆหน่อยๆตกแต่งเสริมความงามอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่ไปทำมันทั้งทุกวันทำทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเสียเวลาครับ
อืม ครับ ครับอ่า ครับผม ใช่ ใช่
แล้วเวลาพี่กลับจากที่ทำงานไปมานั่งดูปลามีความสุขไหม
ครับ มีความสุขครับกว่าจะได้ออกมาดูปลาทุกวันนี้เอาจริงก็ประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่มแล้วก็มีมีเวลาแค่สักสิบห้านาทียี่สิบนาทีเราก็ดูแค่ว่าโยนโยนอาหารไม่ป่วยแค่นั้น
อ๋อ ก็คือดูแล้วก็มีความสุขกันไหมเนาะ
ใช่ถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาดี
ก็เหมือนหมาว่าจับได้อะไรได้นะ
เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะวกกลับมาที่อะไรรู้ไหมหนึ่งคุณทำงานตลอดทั้งวันสองกลับบ้านมาคุณยังต้องมาเลี้ยงลูกต่อ
ใช่ ใช่ ลูกเลี้ยงเมียอีก
นะแล้วคุณก็ยังมีเวลาที่จะมาหาความสุขกับการเลี้ยงปลาได้ด้วย
ตรงนี้ก็ผ่อนคลายนะเพราะว่าอย่างทำงานก็เหนื่อยแต่ถ้าดูปลาเนี่ยมันก็เหมือนกับทำให้เรารีแลกซ์เพิ่มขึ้นหรืออะไร
อ่า
พี่เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างหน้าดีกว่าเฮียผมยังไม่ไหวเนี่ยลมจะจับไปเนี่ยอายุยิ่งเยอะ
ดีครับ ตรงนี้ลมไม่ผ่าน
เมื่อคืนไม่ได้นอนแล้ว
ไม่นอนเลยเมื่อคืนไปไหนไม่รู้ไปดีกว่าพี่
ไม่เคยไม่นอน เอานะครับสุดท้ายแล้วนะครับคุณก๊อฟมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านในแบบฉบับของคุณก๊อฟนะครับสำหรับการที่จะเข้ามาเริ่มเลี้ยงปลารันชูหรือมีความสนใจในปลารันชู
ครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยอยากจะโฟกัสไปที่คนใหม่ๆที่อยากเข้ามานะ
อ่าครับ
ครับ
ครับว่าว่าให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะใน
อืม
ครับ
อินเทอร์เน็ตในอะไรต่างๆหรือเดี๋ยวนี้ก็มีชมรมสองสาม
ยูทูบยูทูบอ่าชมรม
ชมรมคุณลอง search คำว่ารันชูเนี่ยมันมีหมดอยู่ละครับ
อืม
ก็เข้าไปศึกษาในชมรมทีนี้ต่อมาก็คืออ่านเยอะแล้วก็ดูรูปภาพเยอะๆว่าปลาที่เขาประกวดกันเนี่ยสวยๆคือ pattern แบบไหนอะไรยังไงรูปร่างแบบไหน
ครับผม อ่า
เสร็จแล้วก็ลองหามาเลี้ยงดูแต่ว่าไม่ต้องไปซื้อตัวที่แบบที่แบบ
ครับ
แพง
แพงๆมากๆเราก็เริ่มจากเกรดเลี้ยงเล่นก่อนครับหลักร้อยหลักอะไรเงี้ยครับก็เอามาลองเลี้ยงดูแล้วก็มาศึกษากับมัน
น้อยๆอ่า ครับผม
ระหว่างที่ศึกษากับมันเนี่ยคือเราก็อ่านไปด้วยแล้วก็ทดลองกับมันไปด้วยคือทุกอย่างมันทดลองลองจริงว่าให้อาหารปริมาณเท่านี้อาหารชนิดนี้มันเหมาะมันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่าไปเร่งตัวเองไม่ใช่ว่ามาถึงฉันจะซื้อปลาระดับประกวดเลยพอไปซื้อปลาประกวดมาตาย
ครับ ครับ ครับ
ได้เรียบร้อย
ครับ
ก็เลิกใช่ไหมเพราะว่าเสียหายเยือะอะไรเงี้ย
อ ม
ก็คืออยากให้เริ่มจากทีละน้อยแล้วก็เริ่มจากที่ปลาที่ลองลองลงไปก่อนลองลองเลี้ยงเล่นแจกฟรีก็มีนะในชมรมในอะไรเงี้ยเขาก็มีแจกแบบอยากจะให้มันเผยแพร่ออกไปครับ
ครับ ค่อยๆศึกษา อ๋อครับ ค่อยๆศึกษาค่อยๆหาความรู้กัน
ครับ
ใช่
ไป
แล้วก็พี่ๆในชมรมก็มีเยอะก็อาจจะสอบถามเขาข้อมูลแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเราเองหลังจากนี้ก็คงไม่ยากอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลก
ครับ อ่า
ว่าง
worldwide หมดแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ก็ได้หมดก็แล้วแต่ว่าใครจะไปแนวไหนยังไง
อยากเลี้ยง
ครับ
ไปสายประกวดสายเลี้ยงเล่นสายเลี้ยงให้ภรรยาดูให้ลูกดูเงี้ยก็
อืม
ครับ
เพลิดเพลินมันก็มีหลายแบบหลายสไตล์
อืมนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็คือสรุปเลยว่าหาข้อมูล
อ่าหนึ่ง
หาความรู้แล้วมาลองเลี้ยงดู
สอง อ่า
อือฮึ
นะครับเพื่อให้เกิด
ต้องลอง
แล้วคุณจะหลงรักอ่ะรันชู
เขาเรียก อ่าเพื่อให้เกิดการสานต่อว่ามันเป็นยังไงสิ่งที่คุณได้รับข้อมูลมานู่นนี่นั่นมา
ครับ
ไม่ต้องซื้อปลาแพงไม่ต้องซื้อปลาแพงซื้อปลาตัวร้อยสองร้อยแต่นัดมาเลี้ยงก่อนให้เราแบบว่าชินไง
เนี่ย อ่าอะไรประมาณนั้นครับ ใช่ ครับ
สุดสนุกกับมันแล้วก็ค่อยขยับไป
หรือใครอยากลองเลี้ยงก็ติดต่อมาก็ได้ผมก็มีแจกเรื่อยๆมาผม
อ่า
อ่า
เพาะหรืออะไรเงี้ยครับ
อ่า
นะครับได้เลย
ก็มีหรือว่าแนะนำไปให้พี่ที่เขาเพาะๆแล้วก็มีปลาจะแจกจะอะไร
อ่า
ครับวันนี้เราทั้งสองคนรายการ Sakura We Love Fish ต้องบอกว่าขอขอบคุณคุณก๊อฟมากจริงๆ
ขอบมากๆพี่โอ้
ครับ
นะครับ
โหความรู้แน่นเลย
ได้ในมุมของคนที่ไม่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าอยากเลี้ยงปลาเนี่ยเราจริงๆแล้วเราสามารถทำได้อยู่ที่การ
อยากเลี้ยงปลา ใช่
manage ของตัวเราเองก็สำหรับข้อมูลวันนี้ผมคิดว่าคุณก๊อฟคงที่จะถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังนะครับได้ศึกษาเอากลับไปตัดสินใจสำหรับสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณกำลังจะเริ่มเลี้ยงเลี้ยงแบบไม่มีเวลาเลี้ยงยังไงสุดท้ายนี้เราทั้งสองคนต้องขอขอบพระคุณคุณก๊อฟมาก
อยากเลี้ยง ใช่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
เลยนะครับ
พี่โอ้โห
ครับพี่ขอบคุณครับ
นะครับ
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับ
และตอนนี้นะครับเราสามคนผมและเบนซ์เบนซ์และก๊อฟก๊อฟและต้นเราสามคนขอลากันไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ